ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
A little bit oil ใส่น้ำมันนิดหน่อย ลงไป Garlic and chili กระเทียมสับและพริกขี้หนูสับ อืม เยอะเลย quite a lot. This is original Thai recipe. If for foreigner, for ฝรั่ง maybe we reduce chili, but now a lot of foreigner also can take very spicy food. เดี๋ยวนี้พูดไม่ได้นะ ร้านอาหารบางร้านเขาก็จะลดพริกลงสำหรับฝรั่ง แต่เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็รับประทานเผ็ดเก่งๆนะคุณผู้ชม Okay, a little bit smell like this enough. No need to fry until it's become crispy or yellow. ไม่ต้องเจียวจนมันเหลืองนะคุณผู้ชมมีกลิ่นฉุนๆแค่นี้พอแล้ว And we fry rice first because rice have to take long time to fry. อืม เผ็ดแน่นอน Confirm very spicy. You can see a lot of chili. Burn your mouth. ปากกระเจิงเลยนะคุณผู้ชม Fermented pork ใส่แหนมลงไป Because fermented pork is uncooked, so you have to fry and make sure that everything are done. ผัดจนกระทั่งแน่ใจว่าแหนมเนี่ยมันสุก ยิ่งทำให้ลูกๆรับประทานนะคุณผู้ชมนะ ผัดนานๆหน่อย อืม so good smell. A pinch of sugar. น้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม Ground pepper พริกไทยป่นให้มันรุ่มร้อนกว่านี้อีก and oyster sauce.
Maybe you can add a little bit fish sauce. น้ำปลานิดหน่อยได้ถ้าคุณผู้ชมชอบ At the center, you add a little bit oil. ใส่น้ำมันลงไปตรงกลางนิดนึง And egg. And cover the rice over the egg and move to make sure that egg is cooked inside. Now we prepare the fresh basil and the chili. เตรียมกะเพราและพริกชี้ฟ้า เสร็จแล้วก็จัดการผัดซะ เห็นไหมคุณผู้ชม ไข่ก็อยู่ตรงมุมนี้ พริกชี้ฟ้า แล้วก็กะเพราก็ลงไปในนี้เรียบร้อย อืม เสร็จแล้วนะ Ready to serve now. โอ้ ตักใส่จานได้แล้วนะครับ โอ้ น่ารับประทานมาก จานเล็กๆไม่พอนะ ต้องจานโตๆเลยนะคุณผู้ชม เพิ่มมูลค่าสักนิดหนึ่งด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ value added top a little bit with deep fried cashew nut and this one crispy basil leaf กะเพราทอดกรอบ and how nice before serving lime juice. อืม yummy อร่อยมากคุณผู้ชมครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม